เรากำลังจะเรียนวิชาพละนะคะ ตามไปดูกันค่ะว่าตอนนี้เพื่อนๆเราทำอะไรกันอยู่บ้างค่ะ ตะวัน อาจารย์เสรีค่ะ
หลักฐานคามือเลย
นี่ค่ะ ตอนนี้ค่ะเราก็ไปดู น้องแอร์กดไหลย้อน
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อ
กล้องหน่อย
นผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ
นี่ค่ะน้องแอร์กดไหลย้อนนะคะ เธอเป็นนักกีฬาของโรงเรียนค่ะ
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อ
ทุ่มทีถึงกรรมการตกใจ
น
ตามนะ
พวกผู้หญิงนี่เข้าใจยากเข้าขั้นสุดยอดเป็นเลิศเลยละใจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมายิ่งกว่าสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวนยิ่งตอนเวียงยิ่งตอนทะเลาะต้องทิ้งด่วนไม่งั้นอ้วไม่มีทางสู้เธอได้หรอก ช่างหรือฝืนฝืนปล่อยหาเรื่องเก่ามาทะเลาะเรื่องที่เคยโกรธเคืองก็เรียกคืนมาทะเลาะ
ไปเรียนไป